pre-order กันได้นะครับ อันนี้ช่วยพี่เอิร์ธขายเต็มที่ <laughs> เพราะวันนี้จริงๆจะถ่ายลงตั้งนานแล้วแต่ว่าเตะบอลอยู่ครับไม่ว่างสักทีก็เลย พอกลับมาก็ไลฟ์สักหน่อยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าต้องรีวิวยังไงแบบให้มันแบบ โอเคอะไรเงี้ยครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกคนนะครับก็ ไปช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ ไม่แต่มาแป๊บเดียวครับมาแป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวไปแล้วเพราะว่า ง่วงมาก พี่ไปร้องให้ฟังหน่อย <laughs> โอ้มาแป๊บเดียว ต้นฟ้าตอนนี้ผมเป็นต้นเหลืองแล้วนะฮะผมเหลืองทั้งตัวเลยตอนนี้ <laughs> ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพูดความจริงว่ารัก จริงๆไม่เคยเห็นใส่ชุดนอนใช่ครับผมไม่ค่อยได้ใส่ชุดนอนนะครับนี่แบบ นานๆทีแต่ว่าพอมาใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าพี่เอิร์ธใจดีก็ส่งมาสักตัวแล้วกัน <laughs> ครับโอ้ แล้วเสื้อคอใหม่ของบวปีน่าจะมาแลกกับพี่เอิร์ธหน่อยแน่นอนนะครับผมจะ ใส่ผมจะเอาไปให้พี่เอิร์ธใส่แน่นอนแต่ว่าแลกกันเป็นสัญญาปีศาจ ตอนแล้วเราดูใจโอ้ยพอพูดอย่างนี้แล้วไม่กล้าออกเลย <laughs> คือนี่จะมาไลฟ์แค่แบบว่า 2-3 นาทีแล้วไป ใช่ปกติผมใส่แต่เสื้อบอลนะครับรีวิวชุดนอนได้ไหมอะครับ รีวิวมันก็ใส่สบายดีครับตอนนี้ผมพร้อมจะหลับแล้วนะฮะตอนนี้ คือผมว่าลายมันน่ารักดีนะผมว่าเหมาะกับคุณผู้หญิงทุกๆคนนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับผมเท่าไหร่ นะฮะอาจจะหวานแหวว ไม่รู้ว่าเหมาะผมไหมแต่ว่า อยากให้ทุกคนได้ลองซื้อไปใส่ดูนะครับแล้วคุณจะชอบแต่ถ้าคุณไม่ชอบนะครับคุณก็ไปว่าพี่เอิร์ธ <laughs> ผมก็ทำตามหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้น ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูก็460คนนะครับ อย่าลืมฝากไปเอฟชุดนอนพี่เอิร์ธกันเยอะๆนะครับผมเพื่อจะได้ happy นะครับ ส่วนตัวผมนั้นนะฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วเพราะว่าง่วงแล้ว มาแป๊บเดียวจริงถ้าใครทันก็ สุดยอด นอนดึกมากทุกคน ไว้เจอกันทุกคนบ๊ายบายครับมาแค่นี้แหละ ขอบคุณของขวัญที่ส่งมาให้ด้วยนะฮะ จะได้ดูตอนของพี่ต้นฟ้าไต้ฝุ่นเมื่อไหร่นะครับ ผมพูดไม่ได้ <laughs> ผมพูดไม่ได้ เพราะว่าโดนแบบว่า แบบอย่าสปอยเยอะเดี๋ยวแบบ คนดูไม่ตื่นเต้นไม่เซอร์ไพรส์ พี่เอิร์ธบอกให้หลิวกับบอสนใจทำเสื้อด้วยกันได้สิ ยินดีเลย แต่เหมือนช่วงนี้หลิวแบบว่างานเยอะมากเดี๋ยวลองทักๆไปดูว่าแบบเอ้ยแกสนใจไหม อย่าใจคนปั่นงานใครทำงานก็สู้ๆนะครับปั่นงานตอนเที่ยงคืนกว่าแต่ว่าคนรักการเรียนมากจริง อย่าชมเยอะนะคะ บอกว่าวิ่งหนึ่งทีก่อนนอน <laughs> วิ่งหนึ่งทีก่อนนอน เฮ้ย <laughs> เขินอ่ะ เอะ เอะ โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณมากครับ ฝันดีครับทุกคนครับ มีเงินพูดจริงไหมไม่บอก ไปแล้วครับบ๊ายบาย